ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายกระทงหน้าวัดคุณหญิงส้มจีนแล้วนะครับผม ปีนี้อยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงนะครับผมแม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มลงมาแล้วนะครับผมก็
ยุงกัด
ยุงกัดด้วยพ่อเอายากันยุงอ่ะ
กล้ามาฉีดยายุงหมดแล้ว
สาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า
ตอนนี้ยังหัวค่ำอยู่นะครับประชาชนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวสักดึกน่าจะมีคนเยอะอยู่ อันนี้จะเป็นศาลา Loi Krathong นะครับผมมีเป็ดอยู่บนศาลาด้วยนะครับ
ถ้าบอกรักใครก็ขออย่า มัวเป่าคาถามหาลัย แฟนผม
นี่ก็มีประกวดนางนพมาศด้วยนะครับ เด็กสองคนกำลังเดินชมงาน ก็เป็นอาหารปลาอยู่แล้วลูก
เมื่อกี้เห็นกระทงขนมปังด้วย
หมูวิ
รู้จัก
กล้าจับไหมครับ
ถือ
น้อง
ไม่ได้
ออสการ์กำลังเล่นดอกไม้ไฟ
ถ้าเกิดมันหมดก็วางเลยนะก็ แล้วโอเค
อันนี้กระทงก็เริ่มรายการขายแล้วนะครับลูกค้าก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเวลาประมาณ 6:50 น.นะครับผม ลูกค้ากิตติมศักดิ์ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศงานวัดนะครับผมแถววัดนวนครนะครับผม อุ้ย โอ้ยเสียงระเบิดดังลั่นนะครับ ก็จะมีอาหารการกินนะครับผม สวยครับ ช่วยขายกระทงกันนะครับ ส่วนลูกคนน้นก็ซนจังเลยครับ วิ่งไปวิ่งมาไม่มาช่วยขายเลย
ดูเอาเก้าอี้พี่เอ
ไปเอาให้
ได้ยินตั้งนาน
หนุนกระทงกันไหมครับ